พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เราเป็นเถาองุ่นแท้ กิ่งใดไม่เกิดผล พระบิดาก็ตัดทิ้ง กิ่งก้านใดที่เกิดผล พระองค์จะลิดให้เกิดผลมากขึ้น ถ้ากิ่งก้านไม่ติดกับลำต้น ก็เกิดผลไม่ได้ ดังนั้น ถ้าไม่มีเรา ท่านก็ทำอะไรไม่ได้เลย คริสตชนเป็นคนโชคดีที่สุดที่รู้จักพระเจ้า รู้จักพระองค์ รักพระองค์ และปรนนิบัติพระองค์ ทำให้การเดินทางในโลกนี้มีเป้าหมายคือเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า วันหนึ่งมีคริสตังคนหนึ่ง ถามคุณพ่อองค์หนึ่งว่า เมื่อไปหาพระเจ้าแล้ว คุณพ่อจะพูดอะไรกับพระเจ้า คุณพ่อคิดนิดหนึ่งและบอกว่า เมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้า เป็นพระองค์เองที่จะพูดกับพ่อ คือถ้าพ่อเป็นพระสงฆ์ที่ดี พระองค์จะบอกพ่อว่า ลูกเอ๋ย เชิญเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์เถิด นั่นคือความสุขสุดยอด เพราะเป็นความรอดของพ่อ แต่ถ้าพ่อเป็นพระสงฆ์ที่ไม่ดี ไม่สนใจใยดีกับพระเจ้า และไม่สนใจเรื่องความรอดของประชาสัตบุรุษ เมื่อถึงเวลาอยู่ต่อหน้าพระองค์ จะได้ยินประโยคที่พ่อไม่ปรารถนาจะได้ยิน คือไปให้พ้น ไปอยู่กับพวกหน้าซื่อใจคด ที่นั่นจะมีการร่ำไห้คร่ำครวญ และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน คริสตชนจึงเข้าใจว่าทุกคนต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด แม้กระทั่งพระสงฆ์ด้วย